ว่ากันว่าจิตใจที่เสื่อมทราม สามารถทำลายล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ได้จริง หรือไม่จริง ไม่มีใครรู้หรอกค่ะ แต่มันเขียนเอาไว้อยู่ในตำนาน Atlantis ดินแดนที่ก็ไม่มีใครรู้เหมือนกันว่ามันมีอยู่จริงหรือเปล่า แต่กลับมีมนุษย์หลายคนนะคะที่ได้รับแรงบันดาลใจจาก Atlantis แล้วก็บอกเล่าเรื่องราวของ Atlantis ออกมาเป็นหลากหลายเวอร์ชัน แล้วก็ยังมีอีกหลายคนที่พยายามตามหาอาณาจักรจมน้ำแห่งนี้แบบจริงจัง ส่วน Sai ก็เป็นอีกคนนึงค่ะที่ถูก Atlantis ดึงดูดและอยากจะตามหาเรื่องราวของมันมากขึ้น เพราะในตำนานบอกว่า Atlantis เนี่ยเป็นดินแดนที่มีมนุษย์ ที่มีอารยธรรมและเทคโนโลยีสูง กว่าเราวันนี้ซะอีก แล้วถ้าเกิดว่าดินแดนที่มันเลอค่าขนาดนั้น มนุษย์ที่เก่งกาจขนาดนั้น ยังหายสาบสูญไปได้ มันก็คงจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ตอกย้ำพวกเราว่า มนุษย์เอ้ย อย่าเพิ่งคิดว่าตัวเองแน่ดิ สนับสนุนข้อมูลทำการบ้านได้ที่ คิว อาร์ Code นี้เลยค่ะ หรือถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกสแกนไม่เป็นไรเลยนะคะ ดูกันให้จบคุณฟิน Sai ฟิน Sai Money Monster ค่ะ เรื่องราวมันมีอยู่ว่าพระเจ้าจมอาณาจักร Atlantis ลงไปใต้ท้องทะเลลึกภายในหนึ่งวันหนึ่งคืน เพราะผู้คนบนแผ่นดินนั้นมีจิตใจที่เสื่อมทราม ดินแดนขนาดใหญ่ถูกน้ำท่วมจนมิดลากลงไปใต้ท้องทะเลลึกที่สุดเท่าที่จะลึกได้ด้วยแรงระเบิดจากภูเขาไฟกลายเป็นน้ำพุร้อนพวยพุ่งขึ้นมาจากแผ่นดินขึ้นไปสูงถึงท้องฟ้าจนกระทั่งแม้แต่เทพพระเจ้ายังต้องกลัว นี่คือตำนานการลงทัณฑ์ของพระเจ้าสู่มหานคร Atlantis ที่เพลโตนักปราชญ์โบราณของกรีกได้เขียนเอาไว้ในหนังสือที่ชื่อว่าทิเมอุส อาณาจักร Atlantis เป็นอาณาจักรที่ใครๆก็บอกว่าทรงอารยธรรมมากๆหน้าตาตามที่บรรยายไว้มันก็คือเป็นอาณาจักรที่มีรูปเป็นวงแหวน เป็นดินแดนอันอุดมสมบูรณ์สลับด้วยผืนน้ำ เต็มไปด้วยสถาปัตยกรรมอันหรูหราทุกรูปแบบที่พอจะนึกออกได้ ปกครองไปด้วยสหพันธ์กษัตริย์ที่ทั้งยิ่งใหญ่และมหัศจรรย์ เพลโตยังระบุพิกัดของดินแดน Atlantis ไว้ด้วยนะคะว่ามันอยู่ที่เสาแห่งเฮลาคริส บอกขนาดไว้ด้วยว่า Atlantis เนี่ยใหญ่กว่าประเทศลิเบียและเอเชียทั้งหมดรวมกัน ใหญ่มาก ซึ่งเสาแห่งเฮราคลิสเนี่ยถูกตีความว่าก็คือช่องแคบยิบรอลตาที่แยกระหว่างทวีปยุโรปและแอฟริกาออกจากกัน และถึงแม้ว่า Atlantis เนี่ยจะเป็นดินแดนลึกลับที่ไม่มีใครรู้เลยด้วยซ้ำว่ามันมีอยู่จริงหรือไม่จริง แต่ก็มีผู้คนมากมายที่พยายามที่จะตามหา Atlantis แบบจริงจังมากๆ Sai ไปเจอเรื่องราวในสารคดีของ National Geographic ค่ะตอน Drain the Ocean เขาใช้เทคโนโลยีสำรวจใต้ท้องทะเลลึกนะคะ ที่เรียกว่า Sphere อาร์ โอ วี ค่ะ ที่สแกนภาพใต้ท้องทะเลนะ เป็นแบบเมืองจมใต้ท้องทะเล แล้วก็ใช้เทคโนโลยีเนี้ยพอสแกนแล้วก็ทำให้เหมือนกับน้ำทะเลเนี่ยมันลดฮวบลงไปจนกระทั่งดินแดนใต้ท้องทะเลที่เขาไปสแกนมาเนี่ยมันผุดพ้นน้ำขึ้นมา ซึ่งแน่นอนค่ะว่าทีมวิจัยได้เดินทางไปยังพิกัดที่เพลโตกล่าวเอาไว้ก็ไม่ได้บอกนะคะว่าตรงนี้คือ Atlantis จริงๆ แต่บอกว่าพิกัดที่เพลโตพูดถึงนั้นไปตรงกับบริเวณรอยแยกของเปลือกโลกที่เคยเกิดแผ่นดินไหวรุนแรงเพราะว่าเปลือกโลกแยกออกจากกันค่ะ จึงมีความเป็นไปได้สูงนะคะว่าเหตุการณ์อุทกภัยครั้งใหญ่ใน Atlantis ที่ทำทั้งอาณาจักรดำดิ่งลงไปใต้ท้องทะเล จะเกิดจากสาเหตุแผ่นดินแยกบริเวณนี้ค่ะ และแนวคิดว่า Atlantis เป็นดินแดนที่มีอยู่จริง มันเริ่ม popular ขึ้นมาเมื่อศตวรรษที่ สิบเก้า หรือประมาณ สองร้อย ปีที่แล้ว อิกเนเซียส แอล ดอนเนลลี นักการเมืองของอเมริกันที่สนใจเรื่องราวลี้ลับของอาณาจักรสาบสูญนี้ เขาได้ตีพิมพ์หนังสือที่ชื่อว่า Atlantis The Antediluvian World หรือ Atlantis โลกยุคก่อนน้ำท่วมโลกเมื่อปี หนึ่งแปดแปดสอง เล่าเอาไว้อย่างนี้นะคะว่า Atlantis เนี่ยเป็นดินแดนแห่งแรกที่มนุษย์ป่าเถื่อนสามารถกลายเป็นมนุษย์ที่มีอารยธรรมขึ้นมาได้จนกระทั่ง Atlantis เนี่ยตั้งขึ้นมาหลายพันปีผ่านไปก็สามารถจะเป็นดินแดนที่มีอารยธรรมอันสูงส่ง สูงยิ่งกว่าอารยธรรมในโลกมนุษย์ในปีที่เขาเกิดมาซะอีก ดอนเนลลี่ยังได้อธิบายเหตุการณ์ที่ Atlantis จมน้ำนะคะที่มีคนพูดถึงว่ามีน้ำพุร้อนอันน่าสยดสยองพวยพุ่งขึ้นมาจากแผ่นดินจนเทพเจ้ายังต้องกลัวนั้นว่าเป็นเหตุการณ์ที่เหมือนกับภูเขาไฟระเบิดในโลกปัจจุบันเนี่ยแหละ แล้วมันก็สามารถที่จะทำให้คนนับพันนับหมื่นคนบนแผ่นดินนั้นเสียชีวิตไปได้ในทันทีเหมือนกัน นอกจากนี้ยังมีหนังสือของ เอ็ดเวิร์ด พาวเวล ค่ะ เขียนเรื่อง The Solar System นะคะ เล่าว่า Atlantis เป็นอาณาจักรที่ปกครองโลกใบนี้เมื่อประมาณ หนึ่งล้านถึงเก้าแสนปีที่แล้ว ซึ่งตอนนั้นเรียกว่ายุคทองของ Atlantis พาวเวลเล่าว่าเมือง Atlantis นะเป็นเมืองที่มีความสะดวกสบาย เมืองหลวงของพวกเขาถูกเรียกว่าประตูทองคำในช่วงที่รุ่งเรืองที่สุดเนี่ย Atlantis มีประชากรอยู่ประมาณ สองล้านคน มีท่อส่งน้ำขนาดใหญ่จากแบบทะเลสาบบนภูเขาลงมาในเมืองด้วยนะ แล้วบอกว่าตอนสมัย Atlantis เนี่ยมียานเหาะที่สามารถจะมีผู้โดยสารได้แบบ สองถึงแปด คน เออ เอาดิ รถทุกวันนี้มันยังเหาะไม่ได้เลย เอ๊ะ ก็เหาะได้ก็มีแล้วนะ Atlantis เป็นกลุ่มแรกเลยที่พัฒนาระบบสงครามแบบมีระเบียบ คือมีกองทัพอะไม่ใช่ตีกันแบบตีกันมั่วๆ พอเวลเล่าว่าระบบสงครามเนี่ยมีการแบบส่งกองทัพแบบ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย นายไปประจำเป็นหัวเมืองต่างๆ มีส่งเรือรบออกไปประจำการ มีการติดตั้งแก๊สพิษ มีระเบิดแบบจรวดยิงหัวเพลิง น่าจะเหมือนกับ missile อะไรประมาณนี้ในยุคปัจจุบัน แล้วทำไมดินแดนที่มีความศิวิไลซ์มากมายขนาดนี้ต้องสาบสูญด้วยสิ่งนี้มีคำใบ้เขียนเอาไว้อยู่ในคัมภีร์ไบเบิล พระเจ้าได้ตรัสกับโนอาห์ว่ามนุษย์ทุกคนต้องพังพินาศต่อหน้าเราเพราะแผ่นดินโลกเต็มไปด้วยความรุนแรง เพราะฝีมือมนุษย์ และดูเถิด เราจะทำลายพวกเขา ไปพร้อมกับแผ่นดินโลก และถามว่าความเสื่อมทรามที่เกิดขึ้นมันคืออะไร มันก็มีเขียนเอาไว้นะคะ ในเรื่องราวของแอนนี่เบสัน ซึ่งเป็นสมาชิกกลุ่มศาสนาเทโอโซฟีเหมือนกับพอเวล ระบุเอาไว้ในหนังสือที่ชื่อว่า Man How Whence and Whither ว่าชาวแอตแลนติกมีมนต์ดำที่เหมือนกับเทคโนโลยีชีวภาพ มีเวทมนต์คาถาในการผสมพันธุ์มนุษย์กับสัตว์ซึ่งเป็นข้อห้ามของพระเจ้า จนกระทั่งมีเผ่าพันธุ์ลูกผสมเกิดขึ้นใน Atlantis ค่ะ เป็นกองทัพสัตว์ คือเป็นร่างมนุษย์แต่หน้าเป็นสัตว์ ซึ่งเป็นเผ่าพันธุ์นักล่าที่ดุร้ายนะคะ เอาไว้ทำลายแล้วก็กินซากศพของศัตรูในภาวะสงคราม ซึ่งอันนี้เป็นแค่หนึ่งในตัวอย่างที่ทรายหามาได้นะคะ เป็นความเสื่อมทรามของ Atlantis ที่พระเจ้าไม่พอใจ แต่ในหนังสือของดอนเนลลี่ก็ยังเขียนเอาไว้อย่างนี้นะคะว่าในดินแดน Atlantis เนี่ยมันก็ยังมีคนดีหรือว่าคนฝั่งเวทมนต์ขาวอยู่ที่ได้รับการเตือนจากพระเจ้าให้อพยพออกไปก่อนที่จะเกิดน้ำท่วมแผ่นดินไหวขึ้นค่ะตรงจุดนี้เองค่ะ ที่มีการอพยพโยกย้ายออกไปได้ก่อนที่แผ่นดินจะโดนสูบลงใต้ทะเล ดอนเนลลี่บอกว่ากลุ่มที่อพยพออกมาจาก Atlantis ได้กลุ่มนี้คือกลุ่มที่สร้างอารยธรรมยุคหลังในโลกให้เกิดขึ้นค่ะ สิ่งหนึ่งที่ทรายคิดมาตลอดสงสัยมาตลอด แต่ก็ไม่เคยได้คำตอบแบบจริงๆจังๆ และคิดว่านี่อาจจะเป็นหนึ่งในคำตอบก็ได้ก็คือพีระมิดในอียิปต์ค่ะซึ่งในหนังสือของดอนเนลลี่ก็มีเขียนเอาไว้นะคะว่าอียิปต์เนี่ยเป็นหนึ่งในอาณานิคมโบราณแห่งแรกๆเลยที่ชาว Atlantis อพยพไปแล้วก็ไปสร้างเป็นอาณานิคมขึ้นค่ะดอนเนลลี่อธิบายว่าอียิปต์เนี่ยเป็นแบบจำลองของเกาะในมหาสมุทรแอตแลนติก ชาว Atlantis ยังเป็นผู้ที่สามารถผลิตเหล็กได้รายแรกๆจนกระทั่งเกิดเป็นยุคเหล็ก แล้วอักษรที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยอาจจะเริ่มต้นมาจากอักษรฟินิเชียเพราะก็มีทฤษฎีมานะคะว่า Atlantis เนี่ยอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของอักษรที่ใช้กันทั้งในยุโรปแล้วก็ตะวันออกกลางแพร่หลายไปจนเป็นภาษาทั่วโลก สิ่งนี้ก็เป็นหนึ่งในสันนิษฐานว่าใครคือคนที่สร้างพีระมิดในอียิปต์ พีระมิดที่แม้กระทั่งเทคโนโลยีทุกวันนี้จะเอาขึ้นมาสร้างก็ไม่ง่ายอะ สิ่งนี้ที่ทรายหามามันเหมือนกับจะเป็นหลักฐานหนึ่งที่บอกว่ามีมนุษย์ที่มีอารยธรรมแบบสูงกว่าเราเกิดขึ้นมาก่อนหน้าเรา อาจจะครั้งหนึ่งหรืออาจจะหลายครั้งแล้วก็ได้ทรายไปเจอหลักฐานหนึ่งในสารคดีเรื่องเดิมค่ะของ National Geographic Drain the Ocean นะคะ ก็คือเมืองจมใต้ท้องทะเลค่ะ เช่นที่เกาะยานากุนิประเทศญี่ปุ่น ที่เห็นอยู่นี้นะคะ คือสถาปัตยกรรมสุดล้ำที่สร้างมาจากหินขนาดใหญ่มากๆ หลายหลายก้อนเรียงต่อกัน แล้วก็มีกำแพงที่เรียบด้วย แปลว่าต้องเป็นมนุษย์สร้างขึ้น ที่สำคัญเนี่ยมันถูกเรียงต่อกันให้เป็นขั้นบันไดอย่างมีระเบียบ เป็นไปไม่ได้เลยที่จะเกิดจากธรรมชาติ ซึ่งทีมนักวิจัยก็ได้ลงไปสำรวจตรวจสอบสถานที่แห่งนี้และพบว่ามันมีขนาดเท่ากับ ห้า สนามฟุตบอล และมีหลักฐานว่ามีมนุษย์เคยอาศัยอยู่ที่นี่ ที่สำคัญ อายุของมันคือ มากกว่า แปดพัน ปีมาแล้วค่ะ นอกจากที่นี่ ทีมวิจัยยังได้ทำการสำรวจเมืองจมอีกมากมายในโลกใบนี้ และพบว่าเคยมีทั้งบ้านที่ทำด้วยอิฐ มีการทำปศุสัตว์ มีอาวุธ มีหลุมศพ และมีอารยธรรมที่มีอายุตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ถึง ห้าพัน ปีมาแล้ว นั่นก็แปลว่าก่อนที่พวกเราจะรู้ตัวว่ามีพวกเราในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาตินั้น เคยมีมนุษย์กลุ่มอื่นมาแล้วค่ะ เอ็ดเวิร์ด พาเวลยังได้เขียนเอาไว้ว่า Atlantis นั้นล่มสลายไปตั้งแต่ เก้าพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีก่อนคริสตกาล และกลุ่มที่อพยพหนีออกมาได้นะคะ ก็ยังมีการเขียนเรื่องราวถึง Atlantis เอาไว้ในชื่อเรียกขานต่างๆกัน เช่นเรียกว่าสวนอีเดนตามที่เขียนเอาไว้ในคัมภีร์ไบเบิล หรือที่เรียกว่าทุ่งเอลิเชีย หรือว่าภูเขาโอลิมปัสตามตำนานของกรีกโบราณ หรือที่เรียกว่าแอสการ์ดตามของชนชาตินอร์สในทวีปยุโรปตอนเหนือ กลุ่ม Theosophy เนี่ยยังเล่าถึงเรื่องราวของ Atlantis ในมุมมองของเทคโนโลยีที่กำลังเกิดขึ้นในโลกใบนี้อีกแง่มุมหนึ่งไว้ด้วยนะคะว่าวันนี้เมื่อเทคโนโลยีของโลกเนี่ยมันก้าวล้ำสมัยไปมากๆ มากจนถึงจุดเดียวกันกับเทคโนโลยีในวันที่ Atlantis รุ่งเรือง มันอาจจะไม่ใช่จุดที่เรากำลังจะเดินไปในถึงจุดสุดยอดอีกแล้ว แต่มันอาจจะเป็นจุดที่เรากำลังเดินสู่ความเสื่อมทราม เหมือนอย่างที่เคยเกิดขึ้นในดินแดน Atlantis ก็ได้ เฮเลนา บาวาสกี้ผู้ร่วมก่อตั้งสมาคม Theosophical Society ในปี หนึ่งแปดเจ็ดห้า ได้อธิบายถึงการล่มสลายของ Atlantis ไว้อย่างนี้นะคะว่าชาว Atlantis เนี่ยมีศักยภาพแล้วก็มีความสุขสบายสูงมากเพราะว่าไม่ต้องดิ้นรนที่จะมีความรู้ความสามารถ ซึ่งแสดงว่าชาว Atlantis เป็นกลุ่มที่มีภูมิปัญญาสูงส่งโดยธรรมมาตั้งแต่เกิดอยู่แล้ว แต่ถึงขนาดนี้แล้วชาว Atlantis ก็ยังไม่พอใจ พวกเขายังต้องการควบคุมธรรมชาติ มีความทะเยอทะยาน และความชั่วร้ายจนกระทั่งนำไปสู่ความล่มสลายของอาณาจักร เอาจริงๆภัยพิบัติธรรมชาตินะ ถึงใครจะไม่เคยเจอกับตัว แต่ทรายเชื่อว่าทุกคนอย่างน้อยเคยเห็นผ่านสื่อทีวี สื่อโทรศัพท์มือถือ สื่ออะไรต่างๆนานากันมาหมดแล้ว ว่าภัยธรรมชาติภัยพิบัติที่มันรุนแรง มันรุนแรงได้มากขนาดไหน และมันโหดร้ายมากขนาดไหน มันคงจะเกิดขึ้นเพราะธรรมชาติ เพราะโลกร้อน เพราะพระเจ้า เพราะจิตใจเสื่อมทราม เพราะความบังเอิญ ไม่มีใครรู้ว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไร เรื่องที่ทรายเล่ามาทั้งหมดต่อให้มี reference ว่าทรายไปเอามาจากไหน ก็ไม่มีใครรู้อยู่ดีแหละว่าตรงไหนจริงและตรงไหนไม่จริง แค่รู้ว่าเรื่องราวที่เล่ามา ถ้าเกิดว่ามันมีส่วนที่เป็นความจริง มันก็แค่กำลังจะบอกกับมนุษย์ว่ามนุษย์เอ้ย อย่าเพิ่งคิดว่าตัวเองแน่ เพราะมนุษย์ที่เคยอยู่มาก่อนเราที่ว่าแน่มากกว่าเรา ก็สาบสูญมาแล้ว
D I N O S A U R a dinosaur.